โอ้ อกคิด
ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเหยียบที่นี่
คิดถึง
ผมอยากมานั่งอยู่ตรงนี้นานๆ เท่าที่จะนานได้
ตั้งแต่วันแรกที่มีการปล่อยตัวอย่างฉบับเต็ม แม่เบี้ยได้สร้างกระแสความลุ่มหลงแห่งอิสตรีในโลกออนไลน์ ด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อันร้อนแรงถึงฉากเลิฟซีน และในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับภาพลักษณ์ ที่คุณอาจไม่เคยได้เห็นมาก่อน แต่หากคุณอายุไม่ถึง 18 แล้วล่ะก็
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ
มันไม่หนุกหรอกพูดจริงมันไม่มีอะไรหนุกกับการถ่าย love scene แต่มันก็คือเป็น อารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครที่มันอยู่ใน character กับเนื้อเรื่องกับแก่นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าตอน process ของการถ่ายทำในไฟอยู่ในกล้องอยู่เนี่ยคือแบบ ร้อนรำคาญ ก็ถ่ายมาเร็วๆให้เสร็จ take เดียวผ่าน ติดแก้มน้องก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่อย่างที่คนคิดคือคุณไม่ใช่นักแสดงคุณจะไม่มีวันรู้ แล้วก็มีเสียงพูดกับเอาอีกเอาอีกอะไรอะ นึกออกปะ
ได้โอเคครับ ได้แล้ว
คือจริงๆอ้อมรู้สึกดีใจตั้งแต่เห็นเบอร์ที่หม่อมโทรมาแล้วนะคะได้มีการ casting มีการอ่านบทแล้วท่านให้โอกาสเราอ้อมตัดสินใจแบบรับเลยโดยที่เราไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็น erotic หรือว่าเป็น love scene อะไรเลยค่ะ
เมขลา คุณก็รู้ ว่าผมคิดถึงคุณทุกวินาที
ก็ดีใจมากอ้อมว่าน้อยคนนักที่ท่านจะให้โอกาส นักแสดงหน้าใหม่อย่างอ้อมอะค่ะ เรือนไทยที่ทุกท่านเห็นอยู่ลิบๆนั่นคือจุดหมายปลายทางของเรานะคะที่นั่นเราอนุรักษ์ความเป็นไทยในอดีตเอาไว้ ขอให้ทุกท่านคิดว่า
เรือลำนี้เป็น Time Machine ที่กำลังจะพาทุกท่านย้อนกลับเข้าไปในอดีตเมื่อ100 ปีที่แล้วนะคะ
ชอบไหมพี่
ก็น่าสนใจดี
ในแง่ของวรรณกรรมเรื่องแม่เบี้ยของคุณวาณิช จรุงกิจอนันต์เนี่ยท่านเขียนเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนให้เห็นสิ่งที่หายไป ในสังคมไทย คือความเป็นไทยนั่นเองท่านเน้นว่าความเป็นไทยกำลังหายไปไหน จากสังคมทั้งที่เขียนเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วคุณวาณิชท่านเขียนเก่งมากโดยเอา erotic โดยความพิศวาสความรักระหว่างชนะชนเมขลาเนี่ยเป็นการเดินเรื่องเท่านั้น แล้วก็มีงูหรือคุณเนี่ยช่วยให้เรื่องตื่นเต้นขึ้นแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งขึ้นเท่านั้นเอง แต่แก่นแท้คือเรื่องนี้ความเป็นไทยที่สูญหายไป
ไอ้กันมุ้งนี่มัน ทำยังไงครับ
ทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นในความเป็น erotic ของเรื่องเนี่ย คุณวาณิชเขียนใน love scene ระหว่าง พระเอกนางเอกเนี่ย สวยงามมากในความสัมพันธ์ระหว่างเมขลากับชนะชน ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองไปเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็นคนบาป จะบอกว่าเป็นพระเอกนางเอกตาม concept ของภาพยนตร์ไทยหรือละครโทรทัศน์ไทยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้จริงๆก็คือตัวร้ายนั่นเองแหละ เราสะท้อนให้เห็นถึงคนบาปในหลายๆคนในหลายๆแบบอ่ะนั่นสิ่งที่แตกต่างไป ระหว่างเวอร์ชันนี้มีการตีความใหม่แต่การตีความใหม่เรารักษาแก่นแท้ของนวนิยายเอาไว้อย่างเคร่งครัดขอยืนกรานว่าอย่างเคร่งครัดแล้วก็เน้นความเข้าใจในตัวละคร ที่ซับซ้อนอย่างฉาก erotic ที่ทุกคนเล่นเนี่ยก็เขาเล่นด้วยความบริสุทธิ์ใจหมดเขารู้ความหมายว่าทำไมถึงต้องเล่นมีเหตุผลใดถึงต้องมีฉากเหล่านี้